สมัยหนึ่งในระยะเวลาเกือบ800ปี พ.ศ. 1703 ถึง พ.ศ. 2493 เป็นช่วงระยะเวลาความเจริญรุ่งเรืองอันน่าเหลือเชื่อของอาณาจักรอีกหม่องหนึ่งในอุษาคเนย์ รัฐ12ปันนา อาณาจักร12ปันนา หรือประเทศ12ปันนา ที่ถูกสถาปนาขึ้นโดยพระมหากษัตริย์ผู้เกรียงไกรกล้าหาญและชาญยุทธที่มีชื่อว่าพญาเจือง เป็นผู้รวบรวมหลอมละลายความแตกต่างทางชาติพันธุ์ สถาปนาหอคำเชียงรุ่งขึ้น และตั้งตนขึ้นเป็นพญาเจืองปฐมราชวงศ์อลโวสวนตาล ประวัติศาสตร์การเมือง12ปันนาได้ปรากฏในหนังสือพื้นเมืองต่างๆต่อเนื่องมานับตั้งแต่สมัยของพระองค์อย่างไรก็ตาม นับเวลาตั้งแต่พญาเจืองประถมพระมหากษัตริย์ถึงเจ้าหม่อมคำลือพระมหากษัตริย์องค์สุดท้าย บางตำราก็บอกว่ามีพระมหากษัตริย์บริหารบ้านเมืองหอคำเชียงรุ่งถึง41ราชการ บางตำราก็บอกว่า44ราชการ บางตำราบอกไปถึง45ราชการ อันใดสิเป็นเรื่องจริงกันแน่ มันก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ แต่สิเป็น41 44 หรือ45 ทุกพระองค์ล้วนแล้วแต่สืบเชื้อสายราชวงศ์อลโวสวนตาลที่สืบมาตั้งแต่พญาเจียงประถมพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น
ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง เอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำลูกทุ่งเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรประมงน้ำจืดเขื่อนน้ำอูนสกลนคร
บ้านเมืองคำเฮอใส เมืองใต้เฮาใหญ่กว้างบ่ให้เมนาเฮา โซกันเฮ็ดเลสางเฮาเอวไปต่างไหน บ้านเมืองคำใส
สิเว้าถึงกลุ่มชุมชนที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในดินแดนอุษาคเนย์จำนวนทั้งหลายนะครับ หนึ่งในนั้นน่าสิมีชื่อของชนชาติไตหรือว่าไทย ถึงสิยังบ่ทันได้มีการยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่านักวิชาการหลายสาขาที่มีความเห็นตรงกันว่าชนเผ่าไทยอยู่ในกลุ่มชนเผ่าดั้งเดิมยุคแรกๆของโลก อาจสิเก่าแก่เสียยิ่งกว่าชาวจีนและพี่น้องชาวฮิบรูในอิสราเอลเสียอีก ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์และทางโบราณคดีระบุว่าพี่น้องชาวไทยลื้อดำรงความเป็นชนชาติมาโดนกว่า 2,000 ปี ซึ่งมีปัจจัยเกื้อหนุนความรุ่งเรืองของ12ปันนามาตั้งแต่อดีตกาลก็คือ เรื่องการเป็นดินแดนที่มีอากาศแบบ ป่าฝนเมืองร้อน มีอุณหภูมิเฉลี่ยเบิดทั้งปีอยู่ประมาณ 21 องศาเซลเซียส อากาศกำลังเย็นสบาย ขนาดพวกเฮาไปนอนห้องแอร์ก็ยังต้องปรับอุณหภูมิอยู่ประมาณ 25-26 องศา แต่สิบสองปันนาเนี่ยมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ 21 องศาเซลเซียส 21 องศาซีนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่อากาศดีที่สุดหม่องหนึ่งครับ ที่สำคัญคือมีฝนตกชุกแต่บ่มีน้ำแข็งบ่มีหิมะ ถึงแม้นว่าเขตพื้นที่ติดอยู่กับทิเบตแต่ก็บ่มีน้ำแข็งหรือบ่มีหิมะ จั่งเฮ็ดให้ต้นหมากรากไม้ ต่างๆมีการเจริญเติบโต เขียวขจีอยู่ตลอดปี เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของต้นพืชและสิงสารสัตว์ต่างๆ มีความหลากหลายทางชีวภาพ ทางชีวพันธุ์ ทั้งยังมีทัศนียภาพสวยงาม มีวิวทิวทัศน์งาม <laughs> สิ่งแวดล้อม <laughs> ต่างๆเนี่ยล้อมรอบด้วยภูเขาและก็ป่าไม้ทึบ ด้วยเหตุผลนี้ล่ะ จึงเฮ็ดให้สิบสองปันนานี่ได้ชื่อว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของมณฑลยูนานของประเทศจีน เป็นอาณาจักรแห่งต้นไม้เพิ่นว่าเป็นอาณาจักรแห่งต้นไม้ด้วยปัจจัยแบบนี้ล่ะ จึงเฮ็ดให้พี่น้องชาวไทลื้อสิบสองปันนา สามารถดำรงชนชาติสืบเนื่องมาโดนกว่าพันปี ความสำคัญของสิบสองปันนาบ่ได้อยู่ที่แค่เป็นเมืองขึ้นชื่อในเรื่องของการท่องเที่ยวแต่อย่างเดียวเท่านั้นครับ ทว่าในอดีตจนถึงปัจจุบันเชียงรุ่ง สิบสองปันนา หรือว่าหอคำเชียงรุ่งหม่องนี้ ยังเป็นที่อยู่ดั้งเดิมของพี่น้องชาวไทย และหากสิกล่าวว่า ชาวไทยในสิบสองปันนาเนี่ย เป็นรากเหง้าของบรรพบุรุษเผ่าพันธุ์ของคนไทยในปัจจุบันนี่ก็ บ่น่าสิเป็นคำกล่าวที่ผิด เพราะว่า มันมีอิหยังที่เกี่ยวข้องเป็นลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยหลายนะครับ เริ่มต้นง่ายๆตั้งแต่ภาษาเว้าการสื่อสารระหว่าง คนต่อคนของพี่น้องชาวไทยลื้อกับพี่น้องบ้านเฮาเนี่ย คนไทยคนอีสานเนี่ย มัน ฟังกันรู้เรื่องว่าซั่นเถาะครับ คุยกันได้ ฟังกันรู้เรื่อง <laughs> ไปเที่ยวสิบสองปันนาเนี่ยบ่จำเป็นต้องไปหัดเว้าภาษาจีน ไปหัดเว้าภาษาอังกฤษนะครับ เว้าภาษาบ้านเฮานี่แหละ ไปไหนมาไหน อันนี้สินค้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ก็ถามไปธรรมดาครับ เขาก็จะฟังออก แม่ค้าแม่ขายทั้งผล หากินง่ายว่าซั่นเถาะ เอ้า ก็ถาม อันนี้ราคาส่ำใด <laughs> ราคาเท่าใดครับจังซี่นะ อยากกินนั่นอยากกินนี่อยากกินปิ้งไก่ก็บอกเขาปิ้งไก่นะครับ ถึงสำเนียงมันสิบ่คือกัน แต่มันก็สามารถเดาๆออกอยู่ดอกนะครับ คุยกันกับฝรั่งยังใส่ภาษาใบ้ภาษามือได้ยังรู้เรื่องนะครับ อันนั้นบางคำมันเป็นคำเว้าคำเดียวกันสามารถสื่อสารกันได้ มันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่ง เหตุผลอย่างแรกเลยแหละที่ สามารถบอกเลยว่า คนไทย ในบริเวณสิบสองปันนาหรือเมืองเชียงรุ่งเนี่ย อาจจะเป็น รากเหง้าบรรพบุรุษของพี่น้องบ้านเฮา ก็สามารถเว้าได้คือกันบ่ผิดนะครับ ถึงแม้นว่าสิบ่ทั้งหมด <laughs> เพราะว่าคนไทยก็มีหลากหลายเผ่าพันธุ์เนาะ แต่สำหรับพี่น้องชาวไทยนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวล้านนาทางภาคเหนือนะครับ อันนั้นของแท้แน่นอนครับ เพราะว่ามีการโยกย้ายถ่ายเทในเรื่องของ การกระจาย ย้ายถิ่นที่อยู่นะครับ เทิงภัยสงคราม เทิงการอพยพ เทิงการนำหาพี่น้อง เทิงข่าวลือว่ามาอยู่หม่องหั้นหม่องนี้ดีกันตามกันมานะครับ พี่น้องทางภาคเหนือแถวจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน พะเยา เชียงรายเนี่ย เต็มไปด้วยพี่น้องชาวไทลื้อทั้งนั้นนะครับ อันนี้ในยุคปัจจุบัน ย้อนกลับไปทางอดีตบาด ในขณะเดียวกันในสิบสองปันนายังมีพื้นที่ราบ อันกว้างใหญ่ไพศาล สามารถเฮ็ดการเกษตรเพาะปลูก มานับพันปี จากประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวจีนที่เกี่ยวข้องกับเมืองสิบสองปันนา หรือว่า คนสมัยนั้นเอิ้นว่าเซ่อหลี เอิ้นสิบสองปันนาว่าเซ่อหลี <laughs> อ่านยากครับพี่น้อง ได้บันทึกไว้ตอนหนึ่งว่าสิบสองปันนาเป็น ดินแดนที่มีความเจริญทางด้านการเกษตร การกสิกรรมมาอันหลายที่สุด พวกเขาฮู้จักใช้แรงงานจากช้างในการไถนา แล้วก็พรวนดินนำ ใช้ช้างไถนาเด้ครับสมัยก่อนเนี่ย มีระบบชลประทานที่เพียบพร้อม บริบูรณ์ เพื่อเพิ่มพูน ผลผลิต ข้าวนะครับ แสดงว่าข้าวนี่มีการปลูกมาโดนแล้ว เรื่องการกินก็คือกันครับพี่น้อง กินข้าว <laughs> กินข้าวคือกันกับพี่น้องบ้านเฮานะครับ สิเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียว แต่ทางเหนือส่วนใหญ่สิกินข้าวเจ้านะครับ ส่วนกินข้าวเหนียวนี่สิเป็นพี่น้องทางใต้ พี่น้องชาวขอมนะครับ จั่งบ่แม่นเรื่องแปลกที่สิบสองปันนา สิเป็นที่ราบ ทุ่งนาเขียวขจี พื้นที่เกษตรกรรม ที่ว่ากันว่าข้าวจากหม่องนี้ เม็ดข้าวจากสิบสองปันนาเนี่ย ไปใช้เลี้ยงผู้คนกว่าเคิ่งมณฑลยูนนาน ในสิบสองปันนาเองนี่มีประชากรพี่น้องชาวไทยรวมกันอยู่ประมาณ 700,000 กว่าคนนะครับ เป็นพี่น้องชาวไทยหรือว่าชาวไตนี่อาศัยอยู่ประมาณ 200,000 คน ที่เหลือเป็นคนจีน ส่วนใหญ่ร้อยละ 90 นับถือพระพุทธศาสนา ความโดดเด่นของพี่น้องชาวไทลื้อ ในสิบสองปันนาก็คือ การสร้างบ้านสร้างเฮือนจากไม้ไผ่ยกเสาสูง ภายในบ้านสิแบ่งออกเป็นสองส่วน ก็คือส่วนที่ใช้เป็นห้องนอน และก็ส่วนที่ใช้เป็นที่รับแขก รอบๆ บ้าน สิมี การปลูกผลหมากรากไม้ต่างๆ ไว้นะครับ เอาไว้ถ้ากิน เอาไว้เป็นผัก เป็นเครื่องเคียงอิหยังต่างๆ ก็มีมาจนเท่าทุกมื้อนี้นะครับ หมู่บ้านของพี่น้องชาวไทลื้อในวิถีและบรรยากาศที่เป็น คล้ายๆ กัน คล้ายคลึงกันกับทางบ้านนอกบ้านนาทางบ้านเฮานะครับ การแต่งกายของพี่น้องชาวไทลื้อ ส่วนใหญ่ก็ใส่เสื้อผ่าเอิก แขนสั้นแอวลอย ใส่กางเกงขายาว ใส่ผ้าสีขาว หรือว่าสีน้ำเงิน เอาพันรอบหัว ส่วนผู้หญิงก็นิยมใส่เสื้อผ้าที่มีสีฉูดฉาด อย่างเช่นสีขาว สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง แบบรัดโต เห็นเป็นรูปเป็นทรงว่าซั่นเถาะ เอิกเป็นเอิก <laughs> แอวเป็นแอวนะครับ รัดรูปเป็นเสื้อรัดรูป แต่ว่าแขนเสื้อจะเป็นทรงกระบอก แล้วก็ใส่สิ้นค่อมส้นก็หมายถึงว่าสิ้นยาว คาดเข็มขัดเงิน นี่คือลักษณะของการแต่งตัวของพี่น้องชาวไทลื้อนะ การดำรงอยู่ของพี่น้องชาวไทลื้อ หรือว่าชาวไทย ในท่ามกลางกระแสวัฒนธรรมของพี่น้อง ประชาชนจีนเนี่ยในเมือง 12 ปันนาเนี่ยที่ผสมผสานปนเปกับวัฒนธรรมดั้งเดิมสิยังคงเหลืออยู่ต่อไปอีกไปโดนส่ำใด ในเมื่อ 12 ปันนาเคยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวไทลื้อ แต่ว่า มื้อนี้ พวกเขาเป็นเพียงแค่ชนชาติ ที่ร่วมกัน อยู่ร่วมกันกับพี่น้องชาวจีน และก็เป็น บางส่วนก็เป็นผู้พลัดถิ่นในดินแดนไทยแน่ ในดินแดนพม่าแน่ ลาวแน่ เวียดนามแน่นะครับ ก็แตกกระสานสานเส้นกันไป อันนี้ก็คือเป็น บริบทเบื้องต้นให้พี่น้องได้รับรู้กัน เกี่ยวข้องกับอาณาจักรหอคำเชียงรุ้งหรือว่า 12 ปันนานะส่วนว่ารายละเอียดอื่นๆต่างๆที่น่าสนใจมากมายหลายกว่านี้พี่น้องติดตามตอนต่อไปสำหรับช่วงนี้เวลานี้พักไว้สักก่อนจังมาพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ